รู้หรือไม่ว่าสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับแสน และยาวนานกว่า แปด ปี เริ่มต้นขึ้นในวันนี้เอง ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คริสตศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นทั่วอิหร่าน เครื่องบินรบของอิรักบินข้ามพรมแดนโจมตีฐานทัพอากาศ เป้าหมายคือการทำลายกำลังรบอากาศยานของอิหร่านตั้งแต่วันแรกของสงคราม และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามอิรักอิหร่าน หนึ่งในความขัดแย้งที่โหดร้ายและยืดเยื้อมากที่สุดในตะวันออกกลาง ซัดดัมฮุเซน ผู้นำอิรัก เชื่อว่านี่คือจังหวะทอง หลังอิหร่านเพิ่งผ่านการปฏิวัติอิสลามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และกำลังสับสนทางการเมืองภายใน เขามองว่ากองทัพอิหร่านอ่อนแรงลง จึงหวังใช้โอกาสนี้เข้ายึดพื้นที่สำคัญอย่าง แม่น้ำชัตอัลอาหรับ เส้นทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมออกอ่าวเปอร์เซีย แต่สิ่งที่ซัดดัมไม่คาดคิดคือ กองทัพอิหร่านกลับตอบโต้ด้วยพลังศรัทธาและความฮึกเหิมของประชาชน การสู้รบจึงกลายเป็นสงครามสนามเพาะยืดเยื้อ คล้ายภาพซ้ำของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทหารทั้งสองฝ่ายต้องอยู่ในค่ายดินโคลน อากาศเต็มไปด้วยแก๊สพิษ การโจมตีด้วยคลื่นมนุษย์ และการทิ้งระเบิดใส่เมืองพลเรือนอย่างต่อเนื่อง สงครามครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าแสน คน บาดเจ็บและพลัดถิ่นอีกล้านคน เศรษฐกิจทั้งสองประเทศทรุดหนัก โรงงานและบ่อน้ำมันถูกทำลาย บ้านเมืองกลายเป็นซากปรักหักพัง ขณะที่โลกภายนอกเลือกข้าง สนับสนุนทั้งอิรักและอิหร่าน ตามผลประโยชน์ทางการเมืองและพลังงาน น้ำมันกลายเป็นเดิมพันสำคัญในสนามรบ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า แปด ปี แต่ไม่มีฝ่ายใดได้ชัยชนะที่แท้จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ทั้งสองประเทศจึงยอมรับมติสหประชาชาติ และสงครามก็ยุติลง ทว่าความสูญเสียมหาศาลได้ทิ้งบาดแผลลึกทั้งในหัวใจผู้คน และในภูมิรัฐศาสตร์ตะวันออกกลาง ซึ่งยังคงสั่นสะเทือนมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ในประวัติศาสตร์ On this day in history.